สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ คิดถึง street view กันไหมครับ ใช่ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ Neighbor ยี่สิบสี่ นะครับผม อยู่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ครับ โอ้โห อันนี้ตึกยาวมากๆ ย้ำอีกยาวมากๆ โอเค ไปครับ ไปกัน เนี่ยสเตบิสสวิส ใช่ เพราะว่าผมกำลังจะเดินจาก Neighbor ยี่สิบสี่ เพื่อนบ้านผู้น่ารักของเรานะครับผมออกจากซอยเอ่อกำลังจะออกเดินทางออกจากซอยเพื่อไปทาง emporium นะครับ ถ้าถึง emporium เมื่อไหร่ผมปิดรายการทันทีนะครับ เลอรัฟฟิเน่อันนี้เหมือนรถขายอาหาร เรียกว่า food truck ใช่ไหมนี่อันนี้ครับจะมีโซบานะครับโอเคซอยตันนะครับ ออกไม่ได้อ๋อโอเคโซบาพรีเมียมคราพิซซ่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูร้านไหร้านหนึ่งมันไม่มีแล้วนะครับ โอเคมันมันซอยตันด้วยแหละ มันออกทะลุไม่ได้แล้วอันนี้ครับ โอ้โห หรูมากๆใช่ตึกสวยจริงๆ อันนี้เป็นอะไรนะ Silk Hotel and Residence นะครับ มาเที่ยวสุขุมวิท ยี่สิบสี่ จริงๆไปด้านนั้นก็จะเจอโรงแรมของคุณชูวิทย์นะครับก็คือโรงแรมเดอะเดวิสนะแต่ผมจะเดินออกมาทางนี้เลยนะครับจะไม่ไปทางโรงแรมของคุณชูวิทย์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะย้อนไปแล้วไกลกว่าเดิมนะครับอาจจะต้องเดินเหนื่อยกว่าเดิมอาจจะต้องใช้เวลาทำรายการนานกว่าเดิมเครื่องอาจจะร้อนเร็วขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบขอแบบออก Neighbor แล้วก็ตรงไปยาวๆเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องนั่งวิแท็กซี่ไม่ต้องนั่งสามล้อนะครับไม่ต้องขับรถเองนะครับใช้วิธีการเดินนะครับนี่ครับบ้านสิริ ยี่สิบสี่ โอ้สวยครับด้านบนมีด้วย สุมิเปอร์เซ็นต์ ต่อโอเคต่อครับก็ด้านซ้ายจะเป็นซอยเมธีนิเวศนะครับเมื่อกี้เหมือนผมดูแผนที่คร่าวๆเนาะซอยนี้มันเข้าไปมันจะตันๆนิดนึงซอยเมธีนิเวศนะครับเป็นซอยที่เชื่อมออก คุณเปอร์เซ็นต์ช่วยเชื่อมออกอ่าไปทางอีกทางหนึ่งได้นะครับผมอาจจะอีกได้ไปเจออีกซอยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคภูดารานวดเพื่อสุขภาพโอ้โหอันนี้สวยมากครับเป็นที่แต่นี้สวยนี่ครับบริษัทชินไดนะครับมีคนนั่งมานะครับผมครับโรงแรมโฮปแลนด์ได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยครับใช่ครับโอ้โห <laughs> โอเค ซอย อ่าต่อครับก็ด้านนี้น่าจะเป็น อ่าร้านวากิวากิ เวจจี้ซูชินะครับ วากิวากิ นะครับแล้วก็ Best Seller at ยี่สิบสี่ก็คือภาษาญี่ปุ่นด้วยแสดงว่าเน้นให้คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยเนี่ย ร้านนี้ นะครับผม yeah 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 โอเค ได้ใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวก็ได้ออกแล้ว นี่ครับเกียวโตมัสซาจ ใช่มาในโซนสุขุมวิทแกนวิวเฮาส์นะครับผม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับบ้านใครนะครับ นี่ครับ Pet and Vet Animal Hospital นะครับพบกับสัตวแพทย์ทางด้านในได้เลยนะครับผม นี่ครับ Pet and Vet นะครับ ศูนย์ สอง สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ถึง เก้า ครับโอ้โห ไอแอดเพลสนะครับ สวยครับสวย ไอแอดเพลส
I was thinking real hard. Let's get a massage.
แล้วก็อันนี้ครับโรงแรมอริสตัน นะครับผมแล้วก็คาเนโคจิสโต นะครับผม เออสวยนะ โอ้โหข้างบนมีบ้านเรือนไทยด้วย นะครับ รถเขาค่อนข้างเยอะครับ รถเขาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ นะครับ แล้วก็ซีดีเรสซิเดนต์ ครับโรงแรมอาริสตันโฮเทล เนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วย นะครับ อ่า ของมานูก้าอันนี้ฮันนี่ฟูร้านฮันนี่ฟูนะครับผม ใช่มีอะไรนะ ยูสุฮันนี่บับลี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ครับด้านนี้ครับโอ้โหริสตันโฮเทล ยูสุฮันนี่บับลี่แล้วก็อย่างที่บอกครับมีมานูก้า breakfast bowl นะครับ แล้วก็มานูก้าลาเต้ นะครับผม กาแฟน้ำผึ้งน้ำผึ้งกาแฟ นะครับ ครับแล้วก็ทางด้านหน้าครับโอ้โหตึกสวยๆตึกพิรัต นะครับผม อาคารพิรัต เอ๊ะ
どこに？
ซุมเสร็จ โอ้โหสวย ใช่ เฮ้ย คานาเพีย โอ้โอ๊ควูดนะครับอันนี้ โรงแรมโอ๊ควูดสวิตแบงคอก นะครับ ใช่ใช่เฮ้ย นี่โอ้โหสวย อ๋อเหมือนมีบ้านอยู่ด้านในด้วยนะ ใช่แล้วก็ โรงแรมฮิลตัน สุขุมวิทกรุงเทพ นะครับ
เออไม่หนักก็เอาแหละ
นี่ หลบคนก่อนเมื่อกี้ นะคนเดินผ่านเยอะ ฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพสูงสูง อ่า
หนาลานของประเทศไทย
ใช่ฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพ
There was a dead there.
Yeah เออโหแล้วก็สกายวิวใช่ไหมก็เห็นไปแล้วแหละ โรงแรมสกายวิว โอ้ มันก็สวย ใช่แต่ว่าสายไฟ บังเยอะเหลือเกิน นะครับ บังเยอะมากๆใช่ผมว่าผมข้ามเลยดีกว่าไหม เพราะว่าเดี๋ยวก็ถึงอยู่แล้ว ใช่ นี่มีมวยไทยยิมด้วยนะครับผม อิชิน Japanese Restaurant นี่แล้วก็โรงแรมเมอร์เคียวไอบิด นะครับโอ้โหอยู่ข้างตรงข้ามเลยเมื่อข้ามผมเพิ่งข้ามมาเมื่อสักครู่นี้เอง ใช่แต่วันนี้ก็สวยนะ อ่าตึกนี้ก็สวย ก็สวยครับ ใช่แต่รถค่อนข้างมาเยอะเหมือนกันนะ ก็ต้องค่อยๆดูจังหวะ โอ้ย เออโหสกายวิวเนี่ย ใช่ ตกแต่งต้นคริสต์มาสไว้ด้านในด้วย นะครับผมแล้วก็ยากิ ไปญี่ปุ่นเลยนะดูจาก ดูจากการที่เขาวางอย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่าญี่ปุ่นแน่ๆ โรงแรมสกายวิวกรุงเทพ ใช่แล้วผมก็จะเข้า emporium แล้ว นะครับผมก็ตามสัญญาที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะปิดรายการเลยถ้าผ่าน emporium ซอย โอ้โหอะไรครับเนี่ย <laughs> emporium ดูสิ โอเค emporium ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านหน้ากันครับ ไป เจ เอ็ม Hair Studio โอ้โหอะไรเนี่ย emporium นะ เข้าปุ๊บปิดรายการทันที เนี่ยผมเข้าจริงๆเลยนะ บอกนะ สวัสดีครับ โอ้โห อลังการตั้งแต่เชียงมูเข้ามาแล้ว นะครับ มีสตาร์บัคตั้งแต่ทางเข้าเลย นะครับ โอ้ล็อกชีแทน โอ้ ได้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ เข้ามาในห้างเรียบร้อยแล้ว นะ พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ Street View หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ